สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม ARM KUNG เกมเมอร์นะครับ วันนี้กูอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ชื่ออะไรครับ
ยี่สามสี่ห้าครับ
ไม่ทราบว่าคอเป็นไรอะฮะ
ล็อกครับอ่า
โอเคนะครับ วันนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ อาร์ เอส จี หนึ่ง นะครับ กกว่าจะเข้าได้ก็เล่นแทบตาย <laughs> กว่าจะเข้าได้ โอ้ย โอเคฮะ
มองตามมองอะไรวะมองอะไร
ล็อกครับ อ่าไปแล้วไปแล้ว
ล็อกครับล็อกครับเลย
โอเคครับ
เลยเลย
จะเล่นอะไรครับ Survival เอ่ออ่ะอะไรครับ
เอาจะไปเล่นอะไรอะ
<laughs> Hunger Game แล้วกัน โอเค ไปไปเล่น Hunger Game กัน ไอตูด
ไอไอตูดเหรอ
<laughs>
ลายเอือกระเด็น
Sleep นั่นน่ะนู่นสวัสไป Survival Game
เอ้าอะไรวะโอ้ย ไปดำน้ำ
มันไปตรงนี้มันไปกันได้เหรอ มาดูกันดิ
เอาไปได้ ดูดิก็ดำเนี่ยกำลังว่ายน้ำอยู่เลย
มัน มันเออเออนี่มีประตูทางเข้ามันเป็นอะไรวะ อืมไหนคืออะไร เขาวงกตเหรอ เฮ้ยเอาไม่เล่นนั่นละมาเล่นเขาวงกตดีกว่า โอ้
น้ำอยู่ไหนอะ
ข้างมาดิ เนี่ยฟุกกี้สามสี่ห้ามาดิ เขาวงกต
เอา
เขาวงกตว่ะ เล่นเขาวงกตดีกว่าโหเจอของเล่นใหม่น่าหนุกน่าหนุกหนุกหนานหนุกหนาน
ตามอยู่ตาม
ทางตันทางตันเอาไม่ตันเลย
ผมเป็นเด็กใหม่นะเพิ่งเล่นไมน์คราฟใหม่ๆก็
พึ่ง เอ้ยเอาทางตันอีกแล้ว
รัดลบ
ไอ้ฟุก
เอ้า
เจอทางหนึ่งพันกิโล
อ่ะเหรอ
เจอทางหนึ่งพันกิโล
ทางไหนวะ
ทางตัน
อ้าว กำเล่นอะไร
โอ้ยหาหาทางยากยังวะ เพิ่งเจอเนี่ย เพิ่งเจอครั้งแรกอะตั้งแต่เล่นซูอ่าไอ้นี่มาตั้งนานเพิ่งเห็นครั้งแรก อยู่ในเว
โอ้ย
เจอทางหนึ่งพันกิโลอีกแล้ว โอ้เฮือ
ครับครับครับ เอาเอาไปไหนอ่ะโอ้อะไรเนี่ยทางไปทางทางดู
เจออาเบะเจออาเบะใส่หมวกคริปเปอร์
ระบบเต็มเขียว
โอ้ยทางไหนวิ
เฮ้ยจะบอกนะว่า ทางกินหนึ่งพันกิโล
เฮ้ย เจอทางอะไรวะ ทำไมทางตรงยาวจังเลย
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ย โอ้ย เจอทางหนึ่งพันกิโลอีกแล้ว
ทางตัน
อย่างนี้ต้องเกรียนหน่อยนะ ฟุกวิธีเอาตัวรอดจากเขาวงกต
ทำไมอ่ะ
รู้ว่าทำไง
ทำไมอ่ะ
Third person ครับ <laughs> เห็นว่าเขาเอาหัวจุ่มพื้นอยู่เนี่ย
เพื่อ
นี่ไง third person
โอ้
นะทางนี้ทางนี้ตันตันตัน
โอ้
อ่าตรงตรงนี้มาลงล่างเลี้ยวซ้ายลงล่างเลี้ยวซ้าย นี่นี่อันนี้ลงล่างเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
โอ้ยเมื่อย
ทางตันเอาขึ้นเอาตัน
หาเจอ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เออขึ้นไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตรงไปตรงไปตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเออตันเออ
โอ้ โอ้ยหนึ่งพันกิโล
อ๋อเจอทางหนึ่งพันกิโล
โอ้ เมื่อไหร่จะออกมาได้สักทีวะเนี่ย
เออทางหนึ่งพันกิโล
เนาะ
เออ
ไม่น่า
ทางหนึ่งพันกิโล
ทำไมมันเมื่อไหร่จะออกได้สักทีวะเนี่ย
หนึ่งพันกิโลอีกแล้วนี่วิธีกะวิธีออกวิธีจะหาเส้นชัยง่ายๆอ่ะ รู้ป่ะทำไงฟุกเขียนว่าทับ H U H U กดคำว่าทับแล้วก็ H U B
จริงดิ
เออน่ะน่ะกลับมาสปาเลยเป็น
เอานะ
เป็นไงกลับมาสปาเลยดำดินเลย <laughs> กลับ
อันนี้ไงที่ได้เราดำดินเลย
<laughs> ไปเราไปเล่นเซอร์ อ๋อปัญญาอ่อนตั้งนานไปเล่นอาร์เซอร์ไววัลเกมเนี่ยนะไหนวะเออเนี่ย พุ่ง
ไหนวะเอานี่
เออพุ่งไป อันสุดฟุกอันอันสุดท้ายสุดท้ายเร็ว เอส จี สี่ เนี่ยเร็วๆมาคลิกเร็ว ไอ้ฟุก
มาแล้วว่า โอ้โห
วิ่งช้าจังวะ คลิกเลย คลิกยัง
คิดเลยครับ
เออเข้ามา เอ้ยไอ้ตุ๊ดเฮ้ยขี้โกงอ่ะเฮ้ย
อะไร
ฮะโอ้ยโดนพี่ด่าเลยเสียงดังเอ้ย โบขี้โกง
อะไรครับ
ขี้โกงไอ้ขี้โกงไอ้ วี ไอ พี ขี้โกง
ขี้โกงไงวะ
ก็ดูตัวสิถืออะไรอยู่อะ
ถืออะไรแอบไม่จะถืออะไรเลย
โอ้ยสตอเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวตบเดี๋ยวเจอกันต่อย ต่อยหน้าฟั่มเลย
ผู้ชม
ฮะ
ผู้ชมทางบ้านผมไม่ได้ถืออะไรเลยผมสาบานอ๋อ
<laughs> ไม่ได้ถืออะไรแล้วแล้วที่ใส่อยู่คืออะไร
ฮะใส่หัวไม่มีไม่มีอะไรเลย เห็นไหม
โอ้โหแล้วมือถืออะไรเอาเอาหายไปละ อ่ะว่าเพื่อความบริสุทธิ์ใจ
เออ
เอ้ยเอ้ยเลิกโอ้ยไม่ได้เปิดดูเลยว่ามันเหลือกี่นาทีอยู่อะไรไหม เขาจะไม่ร่วมทีมกับฟุกไม่ยอมให้ของเขานั่นเห็นไหมนั่นนั่นเห็นไหมอีกแล้ว
น่าจะให้ไง
โหขี้โกงไม่คุยด้วยแล้ว
อ่าไม่ใส่ไม่ใส่
<laughs> ไม่ใส่ดิเออใส่ใส่ไปเถอะเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย กระโดดเนี่ยต้องเนียนกระโดดนี่นี่นี่ดุบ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 ไปเลย
ไปต้องรีบต้องวิ่งต้องวิ่งนะผม ด่านนี้ ไอ้ คราวที่แล้วอาร์มอาร์มอาร์มอธิบายฟังยังว่าเป็นไง
อะไร อธิบายอะไร
เนี่ยในกลุ่ม
ฮะ
ไปไปแล้ว
จุ๊บ
ไปแล้วไปแล้ววิ่งอย่าง รวดเร็วทันใจ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
นี่
ฟุกโชคดีชิบหายเลยได้รองเท้ามันได้รองเท้าทองมาหนึ่งอันโชคดีโชคดี
ไอ้อาร์มฆ่าแม่ง โอ้ยไม่เจออะไรเลยหมดแล้วของเกลี้ยง
ฟุก ได้ถังอะได้ถังน้ำ เฮ้ยตักน้ำดิเฮ้ย
ดีมากเลย แม่งในของแต่ละอย่าง โอ้ ไอ้อาได้ตีกันดิตีกันก็ตีกันดิมา
ตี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  ตีตีโอ้ยมันถือขวานไอ้ไอ้ฟุกช่วยด้วยอ้า
ไม่ เดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึง
ไอ้ตีมันตีไอ้ฟุกข้างหลังอะ
เหรอ
ข้างหลังอะโอ้ยฟุกติดสโลอ่ะ โอ้ยตีตี
แล้วก็ติด นี่
ไอ้ฟุกช่วยด้วยตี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 เออเออเออตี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 โอ้ยฟุกมันจะตายแล้วช่วยด้วย เออตีมันตีตีเออตีไป เออขอของด้วย
อะไรอ่ะ
เอ้ย เอ้ยเคลียร์หน่อยจะตายแล้วอ่ะ มีตัว
แบบนึงขยักมาเร็ว
มีตัวเสือกโอ้ย ตัวเสือกตัวเสือก ไอ้ฟุกฟุกหนีหนีหนี หนี
เหรอจะดีเหรอ
หนีหนีหนี ตายยัง
เหือ
เอ้ยฆ่าเพื่อนฆ่าเอ้ย โอ้ยตายเออเออเออตายเรียบร้อย
เฮ้ยได้ขวานคืนแล้วเอาหาย
เอาเอาเอาไปไปฟุกมาฮัลโหลฮัลโหล test test หนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหล
เหรอ
เจอเปล่าเห็นยัง
มันเหมือนมันบั๊กอะขอเข้าใหม่ได้ไหมเนี่ย
ฟุกฟุกฟุกเขียน
เซิร์ฟบั๊ก
ฟุกไม่ต้องออกฟุกเขียนว่าทับ H U B ลองใหม่ดูเออลองลองดูเผื่อหาย ได้เปล่า ฟุก
ได้หรือไม่ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว
<laughs> ดำดินดำดินอีกจะได้แปลต่อ
อาร์มอยู่ไหนอะ
ไปแล้วมา Survival Game นู่นแล้ว เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์อ้าวไม่เต็มโหอันฟุกอันสุดท้าย เอส จี ห้า เอส จี ห้า
ที่ map ไม่โหลดว่ะ
map เป็นยังไง
map มันเหมือนมีมีแค่นั้นแล้วก็ตันอะแบบว่าเหมือนโล่งๆ
เออออกเข้าใหม่เลยนะอย่างนั้นนะ <laughs> ต้องมีต้องต้องมีอาหน่วยกล้าตายก่อน
โอ้ย เอาเข้ามาเข้ามา
อืม
survival game ไปไปไปพุ่งยืดเอาอาร์มอาร์มเนี่ยเอาอาร์มเห็นยัง
มามาไปเล่นอย่างอื่นก็ได้มา
สกายวอล
อืม
เข้าได้เหรอ
อืมไม่น่าได้อะ ไปไอ้นู่นสลิปนู่นไอ้นู่นอะ ไม่รู้จะเข้าได้วะ อะไรวะ
หรือเปล่า
ฟุกฟุกเห็นเหมือนที่เขาเห็นไหม เอ็น พี ซี Rider Ghost Rider เอ็น พี ซี
มีมีนี่อะไรนะ
ย่าฟึบอ้าวไม่ติด เออสู้กับมัน สู้กับมัน สู้กับมัน
เลือก
สู้กับมัน สู้กับมัน <laughs> ปัญญาอ่อนไปเหอะเร็ว ไปไหนต่อดี
อยู่ไหน แม่งตัวอักษรขึ้นสีแดงเต็มเลยเนี่ยมองไม่เห็น
<laughs> ไป Survival Game ย่า ย่าไม่ได้กระโดดพุ่งโอ้อะไรวะ ฮัลโหล
อาร์มทำไมมันเด้งได้ไงอ่ะ
ไอ้ฟุกเซิร์ฟเวอร์แรกเต็มแล้วอันเดอร์แอปเข้าแล้วเรียบร้อย map นี้
เอาเซิร์ฟเวอร์ไหน
อันแรกอันแรกโอ้โหข้างๆแม่ง วี ไอ พี โอ้โหดูแม่ง อันแรกกับฟุกเข้ามาเร็ว
เออกำลังเข้า ต้อง login ก่อนโอ้ยอนาเต
<laughs> เร็วๆเออเข้าแล้วยังเออเข้าแล้ว
อ้าวเร็ววันนี้วันนี้เร็ววันนี้เลยเลย
ฟุกมีของวะ โอ้ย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 โอ้โหข้างๆฟุกเห็นข้างๆว่าแม่งถือขวานเพชรอะแล้วแม่งใส่ชุดโซ่อะโอ้โห
หน้าสั่น
ตีทีเนี่ยหน้าสะบัดเลย โดอะไรวะ
เละเลยอะ
ไม่เละไอ้ขี้ไหลเลย โฟ
เฮ้ยเมื่อไหร่จะมา
มันมันไม่ได้ครบมันไอ้นี่อยู่ ฟุกเห็นข้างบนเปล่าคืออะไรเห็นข้างบนปะ
อะไรอะ
ข้างบนฟ้าน่ะ
อุ้ย
เห็นเปล่าคือ
เชีย
รู้เปล่าคืออะไร
อะไรอะ
เดดแมทไง
อะไรอะ
เดดแมท
จะลงมาข้างล่างนี่เหรอ
โอ้ยน่ารำคาญเออเล่นไปเถอะเดี๋ยวก็รู้เองอีกสามสิบนาทีเริ่ม กดวิ่งรัว
สามสิบนาที
โอ้ยฟุกฮัลโหลฮัลโหล
ครับ
ครับครับอะไรอยู่
ครับครับไม่ได้
เอ้ยมาแล้วมา
เนี่ยครับ
แล้วสามสองหนึ่ง
โอ้ย
go ฟุก จุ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  โอ้โหได้ของอย่างเยอะบอกเลยไปแล้วไปแล้วฟุกฟุกเร็วเขาไปเร็วตามมาตามมาเร็ว
เออ โอ้ยเก็บของโอ้ย
ฟุกอยู่ไหน ฟุกอยู่ไหนอะ
เอาเลยแป๊บนึงเก็บของอยู่ โอ้ย
ใส่ชุดอยู่ฟุกมาเอาของที่เขามั่งก็ได้มา
อามอยู่ไหนอาม อามอยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่ฟุกมานี่เร็วเร็วมาเร็ว
ไปไปไปก่อนนี้กัน
เอาฟุกอ่ะ
นี่อาม ยังไม่ได้ใส่ชุดก่อนเลยแป๊บนึงขอใส่ก่อน
มีอะไรมั่งเนี่ยมีหมวกไหมขอหน่อย
เนี่ยมีแค่เนี้ย อามมีแค่เนี้ย
เอาไป เอาไปเอาไป
มามีนี่ด้วยนะ
เอ้ยเอามามา เอ้ยมันหล่นน้ำไปแล้วหายไปแล้วอ่ะ
ไปวิ่งตามไม่ใช่ไม่เอาไม่เอาไม่เอากลัวกลัว
เฮ้ยเจอเจอคนว่ะเอาไงดีวะ
ไฟเปล่าจะไฟเปล่าไม่เอาไหม
เฮ้ยเฮ้ยมันมันใส่ชุดเกราะทองว่ะดำน้ำแป๊บ
ไฟเปล่า
ดำดำ ดำน้ำแป๊บ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกลับเขาขึ้นฝั่งดีกว่าน่าจะปลอดภัยกว่า
เออเออเฮ้ยอย่ากลับตรงกลางอย่าเพิ่งกลับตรงกลางกลับตรงกลางยังไม่ปลอดภัย
เอามีคนไล่ตามมึงอะ
อาหารมาดีมาดีอยู่น้ำบนได้เปรียบฮะอะไรอะไรอะไรฮะอะไรฮะอะไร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 เฮ้ยช่วยด้วยดิเฮ้ยเออเออไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เออ
<laughs> ตายแล้วเหรอเพื่อน
โอ้ไม่นะเข้า survival game อีกแล้ว
เปล่าว่าไม่ต้องกดคำว่าฮับโอ้ยตายเออ ไม่น่าเลย
ฉันก็ ฉันรอเธออยู่ตรงนี้มาตายยัง
ตายแล้ว เออทำไมวะทำไมเดี๋ยวนี้คนมันเก่งกันจังเลย
เข้าใจ
โอ้ย ฟุกอยู่ไหน
ก็อยู่ตรง survival game
ไหนไหม มองไม่เห็นเว้ย
survival game อ่ะก็มา survival game
มองไม่เห็น
ก็คุณก็มาสิครับ
เอาเอาไปเอา
แจ็ค
ไปตรงเออคือไปตรง survival game เหรอ ไม่ได้อยู่ตรงไอ้ตรงที่เกิดเหรอ
ไม่อยู่
โอ้ยกูงงตั้งนานโอ้ ไอ้ฟุกกี้สามสี่ห้าต่อยหน้าทีหนึ่งเออเออเออ เห็นเห็นคนตายนะ
ต่อยแม่ง เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหน
เห็นคนตายหน้าสปาวอ่ะ เซิร์ฟเวอร์สองสองสอง
เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหน
เฮ้ย map นี้ไม่เจอกัน กระตุกวะ
ได้ของ ได้ของแวเออเดเดอู
โอ้ยมันขี้โกงต่อยมันสักทีดิโอ้ยขี้โกงเอาของโยนของมาดิ
ดูได้เหรอ
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวหายเดี๋ยวแม่งหายไปเหมือนเมื่อกี้ ไม่ต้องโยน
เอาเอาจาก
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวเขาวิ่งเอง
ให้
ฟุกฟุกมี กี่นาทีละ one วี เอล พี download live board บวก app and unlock the upgrade tabs มาเซเวมา
วิ่งวิ่ง
สามสองหนึ่งไป อ่า
วิ่ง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 
จุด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 มันไปเรียบร้อยไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้ว ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วฟุกมีอาวุธเปล่า
นี่ครับ
มีอะไรมั่ง
มีดาบ
ขอดาบไม่มีเลยไม่มีในตัวเลย ฟุกอยู่ไหนเนี่ยอยู่ต้นต้นไม้อยู่บน อยู่บนต้นไม้ หันมาดู
ไว้นะ
เห็นยืนอยู่ไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็นเจ
กระโดดอยู่เนี่ย
ดูไหนวะ ไม่เห็นมีเลย
อ๋ออยู่เนี่ยวิ่งลงมา
ใส่ชุดเกราะแป๊บ
ตี ย่าต่อย <laughs> ไปตีชาวบ้านเขา ฟุกอยู่ไหน เอ้ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง ตีเอ้ยไอ้ฟุกหนี
เฮ้ย ด้วยดาบทองหัวมาไฟครับไฟครับมา
โอ้ยได้เห็ด
Come on come on baby
<laughs> เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ตายอ่ะ
Come on come on baby come on อุ้ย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  เจ็บนะน้อง น้องสาวนานไงน้องสาวนาน
เอ้ยเอาของมาแบ่งกันบ้างเอาเนื้อเปล่าเอาเนื้อหายโอ้ย
เอาเอาให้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 
<laughs> เฮ้ยเล่นของหนักเปล่าเฮ้ย โอ้โห
เอาให้โยนหาย
ก็เอาอยู่นู่นอยู่นู่น ของแม่งหนีเว้ยของแม่งเดินหนีได้ด้วยเว้ย เอ้ยขอดาบขอดาบ
มีเอาใช้
เอ้ยเอาขวานมาก็ได้
ขอเลยเหรอ
เออขวานมาก็ได้ เอายัดใส่ในกล่องเอายัดใส่ในกล่อง เออ เออ เอามาและดีละเออไปไปดูเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูดิมัน enchant ได้ไหม เห็นมีอัปเดตไหมน่าจะ enchant ได้
ผมจะด้วย
ไม่ได้ เฮ้ยเจอคนฆ่าเลยฆ่าเลย
มาไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่งสินะวิ่ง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  แล้วตายแล้ว
นั่นตายเรียบร้อย
ได้ของ
ไม่มีอะไรเลย
เอาจริงเอาดีดี
เฮ้ยไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
ไม่มีใช่ไหม
เออไปไป
เฮ้ย เฮ้ยมีคนนอนตาย
ตีตีตีแล้วตีใครวะใครวะ
ใครว่าสุด
เกิดตีไม่ติดด้วย ไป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 ฝั่งนู้นเร็ว
เอ้ยดูมีสองศพแล้วเนี่ย เอาสาม โอ้โห
เฮ้ยไปเหอะเร็วไปเหอะ
เล่น
บักโคตรบักโคตรบักเออ ฮัลโหล
ครับ
เป็นคนเหรอครับ
เป็นคนทำไมมีปัญหาไหมเอ้าใครฆ่าวะ โอ้โหใจร้ายมากเลยฆ่ากัน
โอ้ยเซิร์ฟเวอร์เออเซิร์ฟเวอร์โหลดนึกว่าเซิร์ฟเวอร์ไม่โหลด ฟุกเจอรองเท้าเหล็กเอาเปล่า
เฮ้ยค้างว่ะค้าง
ค้างค้างค้างเหมือนกัน
อ้าวเออ
โอ้ยอย่าบอกนะว่าเซิร์ฟเวอร์รีอ่ะ เอ้ามาค่ะ
ค้าง
มาครับไม่มันไม่เดินฟุกเป็นปะ
เป็นหยุดแล้วเนี่ย
เออเออเออ โอ้ยหลุดหลุดหลุด โอ้ยค้างเลยเออไม่ค้างละ
ตอนนี้เข้าเข้าไปยัง
อ่ะ
เข้าไปยังตอนนี้
เข้าอะไร
เข้าเข้าเซิร์ฟอะ
ยัง หลุดอยู่เลยเมื่อกี้
เนี่ยเข้าไม่ได้ จะกดอยู่
มันมันรีมัน restart เหรอเฮ้ยมันรีเซิร์ฟเหรอ
เนี่ยมันเป็นขึ้นสามจุดๆนะ แต่ว่าขึ้นไฮได้ ขึ้นไฮพิกเซลขึ้นนะเซิร์ฟไฮพิกเซลอะ
เออเออช่างมันเถอะ อัดอัดแป๊บนึงเดี๋ยวเอาไงดี
ซอเอ้จบแล้วเปล่า
ฮะ
จบแล้วเปล่า
เออก็ได้ไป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 เข้าพยายามเข้าเซิร์ฟจบมัน พยายามเข้าเซิร์ฟจบนะ เล่น โอ้ยปัญญาอ่อน เอาได้แล้วเออ
ท่านผู้ชม
ฟุก
หรือเปล่าวะ
ไปฟุกเราเปิดกันที่ต้นไม้ใช่ไหมเราก็ต้องไปขึ้นไปปิดที่ต้นไม้ ไม่ต้องล็อกองไม่ต้องล็อกอง login แล้ว
มันเข้าไม่ได้เซิร์ฟเวอร์ full
ลองรอ เดี๋ยวต้องไปตัดต่ออีกจำได้นะเหมือนมีจะกรอกรหัสอยู่
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้ไหนเดี๋ยวกันหาไม่เจอ ต้นไม้อยู่ไหนวะนี่
ต้นไม้เดิมอะที่เปิดคลิปอะ
ไหนจำไม่ได้
อืมเออ หาให้เจอแล้วกัน
นี่เจอแล้วเจอแล้ว แล้วเรา
อืมตก เออ อืมตกอีก
เอ้ยเอ้ยตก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 เอ้ยโอ้ย ปากจริงๆ แล้วก็จะทำให้ผู้ชมนะ ถึงว่าจะขึ้นยากเดี๋ยวเราก็จะขึ้นเอาล่ะ
โอ้ยโฟกขึ้นถึงยังเอาเจอชื่อละ
โอ้ย ไหนโอ้ย อ้าว ลากลงมา
โอ้ยโอ้ยติดติดติดโอ้ยติดติดโอ้ยติดติดติด เออเฮือลงเอา เอาเพื่อน <laughs> ไม่เจอกันนาน โอ้ย
นานมากเลย โอ้ย
<laughs> จุ๊บไปเลยเอาไม่ไปโอ้ย ขึ้นยาก
โอ้ย เสียงเว้ยเหนื่อยเลย
จะปิดคลิปแต่ละทีมันขึ้นเยอะมันปิดยากจังเว้ย
เอ๊ะตั้งบันไดเซิร์ฟไว้บอกว่าสร้างบันไดบอกว่าง่ายๆกว่านี้
อ้าย
คือได้ยังว่าอ้าว
ขึ้นแล้วเฟ้ย
อ้าวอะไรวะเร็ว
<laughs> เอาเร็วดิ เร็วเร็ว
แป๊บว่า เขาใช้ความสามารถแป๊บนึง
ชึบนั่นนั่นได้ละ ขึ้นมาเร็วรออยู่เอิร์ธเฟิร์เอฟห้าแป๊บ โอเคไปฟุก เอาฟุกเร็วเร็วรีบขึ้นรีบขึ้นมาจะได้ปิดเร็วเร็ว
ไม่มีทีวีเวอร์ในคอมมั้ยวะนี่ในโทรศัพท์ปะวะ
ฮะ
ทีวีเวอร์จากว่า
T viewer อะไรนะ
ในคอมที่มันเป็นรีโมทควบคุมคอมอะ
ทีม viewer ป่ะ
เออ
มีทำไมรู้จักแต่ไม่ค่อยได้ใช้
น่า น่าจะมีในโทรศัพท์
มีมันก็มีอยู่
เอ้ยโหลดมาดิขึ้นให้หน่อย
ทีม viewer บังใช้บังคับบอกมันบังคับไหมครับไม่ได้เฟ้ย เร็วฟุกเร็วเร็วทำไมขึ้น ขึ้นนานจังเลย
เฮ้ยนี่เกือบได้เออรู้สเต็ปแล้วรู้สเต็ปแล้ว
เออเขาลงไปข้างล่างก็ได้วะ
เมียวเมียวเมียว
ลงมาแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งลง
ลงมาแล้ว อ่ะห่วงตูดปิดท้าย
เยี่ยมเลย เอาเอาเอา
ตุบ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับคือคลิปนี้เป็นคลิปไร้สาระนะฮะก็ <laughs> มีแขกรับเชิญนะฮะชื่อไอ้บ้านะครับชื่อคนบ้านะครับ อาบังขายเลย อาบังขายเรือตีนะครับ <laughs> อยู่หน้าปากซอยเออ ต่อยหน้า <laughs> โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ โอ้
สวัสดีครับ
ย